เสีย <laughs> วันดีวัยรุ่นเมกาวันดีวัยรุ่นดูไบวันดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยสามารถเล่นกับเพื่อนได้ แล้วก็เล่นแบบ พี วี อี ตามเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องหรือว่าเล่นในส่วนของ พี วี พี ได้นะครับคนดูนะเสีย <laughs> หัวเราะแบบหนวดดำนะคนดูนะ วันนี้นะครับเราจะมาสุ่มเจ้าตัวตัวละครใหม่นะครับ อันนี้ในภาคโฮเค้กนะท่านผู้ชมนะอ่าเรากำลังจะเข้าสู่ภาคโฮเค้กแล้วนะเอาจริงๆมันเข้าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ผมก็จะไม่ได้ในส่วนของอ่าภาคใหม่เนาะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมนี่อันนี้เราจบไปแล้วนะครับ ภาคอ่าเดสโรซ่านะท่านผู้ชมโคตรีโคตรึงอ่ะอ่านี่ก็เป็นในส่วนของแบบอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ พี วี อี นะท่านผู้ชมนี่ โคตรึงโคตรึงมาว่าคนดู นี่กำลังล่ำลากันอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ เย้แล้วก็กำลังจะออกไปจากที่นี่นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ได้ต่อสู้แล้วด้วยว่ะเอาดิเอาดิกำลังได้ใส่กับโดฟามิโก้นะท่านผู้ชมแต่จริงแล้วเราเดี๋ยวเราจะออกไปนี่เห็นไหมเราจะออกไปด้านนอกกันอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะเอาว่ะเอาว่ะก็ตึงนี่คนดูอ่าเดี๋ยวเราจะออกไปสุ่มตัวสักหน่อยนะคนดูนะเพราะว่าผมจะผมจะไม่ไม่เล่นเนื้อเรื่องนะครับผมจะมาสุ่มเจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตัว แครอทแครอทเออแครอทนะท่านผู้ชมนะ แครอทอ่าที่ ที่อยู่กับเผ่ามิงนะครับนี่ตัวใหม่นะฮะนี่โคตรีโคตรึงเลยครับฟลูวู้ฮู้แครอทโนตรึงคนดูเอาว่ะมาเราจะมาสุ่มตัวนางกันเลยนะครับอ่าที่จริงตัวนี้มันใช้ในส่วนของเขาเรียกใบสุ่มนะท่านผู้ชมนะใบสุ่ม นะครับเออใบสุ่มถ้าเก็บสะสมครบเอ่อห้าสิบใบก็จะได้ตัวนะท่านผู้ชมนะเออนี่มันมีให้ทดทดลองให้เล่นด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมทดลองเล่นนะครับนี่แครอทโนตรึงแครอทโนตรึงเอาว่าเอาว่าขอถ่ายรูปแป๊บคนดูเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะท่านผู้ชมนะผมมีอยู่ประมาณหกสิบใบนะเออสุ่มกันเลยดีกว่าคนดูนะ นี่ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยสิบใบกดย้อนลงมานี่ผมมีหกสิบใบตรงนี้นะครับ สุ่มกันเลยดีกว่า เฮ้เฮ้เฮ้วู้ฮู้ ลายเซ็นลายเซ็นโนตึง อ้า มันไม่ได้ตัวดีเลยวะ ลุงตู่เขียนอย่างนี้นะกันลุงอ้าวแม่งยังพิมพ์ไม่จบเลย ว่าจะฮับไปแล้วยี่สิบใบ เย้โอ้ยไม่ไม่เอาตัวนี้โอ้เกลือไหมนี่จะคนดูจะเกลือไหมนี่
俺はスパスパの。
ว้ายไม่ได้ตัวสักทีเลย เออ เฮ้ยเหลือสิบใบสุดท้ายคนดู เอาเธอโอ้
俺はスパスパの。
หกสิบใบคนดูไปหมดเลยหกสิบใบเฮ้ยทำไมเฮ้ยทำไมมันเกลือจังวะคนดูเวอร์แล้ว rate มันอีกเหลือผมเหลือเหลือ rate อีกสามสิบใบเหรอวะ เอ๊ะต้องใส่ต้องเติมซื้อแล้วนะคนดูดูทรงนะต้องได้เติมนะนี่เดี๋ยวแป๊บนึง หกสิบแปดหยวนอ่าผมจำได้ว่าผมมี มีกล่องนะมีกล่องไปซื้อกล่องสุ่มได้นะแป๊บนึงนะคนดูแม่งซื้อตรงไหนวะกล่องมันเป็นภาษาไอ้จิ๊กซะด้วยนะ ซื้อแพ็คซื้อแพ็คด้านนอกได้เติมไม่เติมครับอ่าไหนว่า นี่อันนี้แพ็คเติมนะแต่ผมไม่ได้เติมนะครับ เอออยู่ตรงนี้อยู่นี่ร้านค้าเออนี่ครับ นี่แพ็คเติมอยู่นี่สี่สิบนี่สี่ใบนะฮะท่านผู้ชมนะ อันไหนคุ้มๆวะ โอ้ยเติมนักอยู่นะนี่อย่างเงี้ยคนดู สี่ใบ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีอันนี้อยู่ลองซื้อดูก่อน ลองทีละใบก่อน ว้า เกลืออยู่นะนี่ rate สามสิบอ่ะผมเหลือ rate อีกสามสิบอ่ะ โอ้ ผมหมดตูดเลยนะนี่นะ ออกเถอะออกเถอะออกเถอะ ใช่ไหมโอ้ยวีมันทำไมเนี่ยเบลามี่ <laughs> เออไม่ออกคนดูไม่เงยเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือยี่สิบหกใบนะครับ rate โอเคนี่เก็บได้ห้านะเอ้ยได้อยู่นี่ เราสุ่มมาเยอะอยู่นะครับ เออเดี๋ยวเอ่อเอาอีกสักหน่อยไหมเรามีกี่ใบแล้วมีสิบแล้วนะท่านผู้ชมนะ ขาด rate อ่าผมต้องเติมซื้อแหละดูจากทรงแล้วนะครับต้องเติมจริงๆแหละ ที่ไหนว่า อันนี้ใช่ไหมแพ็คสี่ โอ้ได้แค่สี่ใบเองเหรอวะ แต่ผมหาดูก่อนอันนี้หกสิบทีละหกสิบ สี่ใบ สองร้อยสี่สิบอืม สองร้อยสี่สิบสี่ใบ อ่าอันนี้น่าจะ work อยู่นะ ร้อยหกสิบโอ้โห <laughs> เติมหนักอยู่เหมือนกันนะอันนี้บอกเลย สิบแปดใบเลยเลย นี่สามร้อยสามร้อยได้สี่ใบเหรอได้แค่สี่ใบเองเหรอสามร้อย คุณดูเดี๋ยวผมดูก่อน สองร้อยสี่สิบก็ได้สี่ใบนี้ก็ได้สี่ใบเท่ากันนะ อันนี้สองร้อยสี่สิบน่าจะ work กว่านะครับน่าจะคุ้มกว่านะ อ่าอ่าซื้อนี่ก็ได้ เย้ ซื้อได้แค่อันเดียวนี่มาไม่งี้ สองร้อยสี่สิบอีก อ่าแปดใบสวย แหลมๆขอให้ได้คนดูแปดใบนี้นะฮะ สุ่มเลยจ้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวรับรับของอันนี้กัน อันนี้ Battle Pass ผมนะผมเติม Battle Pass ไว้ Good Good job man สุ่มต่อเลยดิครับ สุ่มต่อไม่รอแล้วนะโอ้โห เฮ้ย เรามีอยู่กี่ใบเจ็ดใบโอเค เฮ้ยเอาไม่เติมประตูมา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 ทีละใบก็ได้ทีละใบ เย้ เกลือจังวะ มันจะมีเลทการันตีอยู่นะ เออ เออเอาจริงดิผมถามจริงพี่จะเอาสุดเลทเลยใช่ไหมนี่ฮะ เออ ว้า ว้าตาย <laughs> คนดูแม่งแม่งเอากูสุดเลทเลยนะนี่นะ เหลือเท่าไหร่เหลือสิบแปดใบโอ้โห ต้องเติมเท่าไหร่วะสิบแปดใบเนี่ยผมมาดูก่อนนะ อันนี้สิบห้าใบร้อยร้อยยี่สิบแปดหยวนมาคนดูเฮ้ยเอาสักหน่อยนะได้มาเพิ่มสามใบ อืมต้องออกหรอวะ ขอเถอะ <laughs> นามีเอามันทำไมเอ้ย เออ นี่ออกจริงๆเหรอ โอ้ยคนดูโคตรเกลือนะนี่ เกลือจัดเลยนะนี่เหลือกี่ใบเนี่ยเหลือสิบห้าใบนะฮะ <laughs> โอ้ย มาคนดู <laughs> พี่ไปเติมมาแล้วห้าร้อยเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะเติมมาแล้วห้าร้อยก็พร้อมที่จะบวกแล้วนะคนดูนะโอ้เกมนี้มันเป็นเกมที่โคตรโคตรโคตรแม่นดูดเงินนะคนดูนะผมบอกเลย นะครับเออมาเลยว่ามาเลยว่าอ่าเติม เดี๋ยวเราเราเติมมันนี้ใช่ไหมเราต้องดูตามคำแนะนำที่คนเติมเราเขาให้ดูนะฮะท่านผู้ชมนะ เย่พันแปดร้อยกว่าเพชรอ่ะ อืมต้องเปิดทีละอันนะ เอามาก่อน อันแรกสวย แล้วก็ย้อนออกมานะครับเปิดทีละใบ โคตรจีโอ อันละใบทีละใบปลอดภัยสุดโอ้ เลทเหลือเท่าไหร่สิบสี่ใบอยู่ what the heck มากูเติมอีกไม่ใช่เติมนี่เขาเรียกซื้อซื้อใบนี้ นี่เรามาตรงนี้นะครับนี่ ก็เลื่อนหานะครับเอาทีละใบก่อนนะเผื่อมันเหลือนะครับ โอเค บอกเลยคลิปนี้แม่งสุ่มล้วนๆเออ ยา เหลืออีกเท่าไหร่ เหลือ rate เท่าไหร่ rate สิบสามโอเคจะได้ไว้ไว้ใช้รอบหน้านะถ้าเราซื้อจนหมดนี่ มันจะไม่มีอะไรไม่มีนั่นนะท่านผู้ชมนะ อืมอันนี้ อ่าร้อยยี่สิบใช่ไหมผมเอาสามใบผมเอาสามใบไปเลยดีกว่านะคนดูนะ มันจะลีลาโพดร้อยแปดสิบมา สุ่มสุ่มสุ่มรัวๆสุ่มรัวๆหนึ่งใบ ยังไม่ได้แม่งยังไม่ได้ สองใบ ไม่ซินได้ไหมขอเปิดไปเลย
俺はスパスパの実を。
โอ้ สุดแม็กครับบอกเลยการันตี rate เท่าไหร่นะแปดสิบใช่ไหม แปดสิบหรือเจ็ดสิบนี่บอกว่าเลยเอาเอาจนเต็มอ่ะคนดู เหลือเท่าไหร่สิบใบสุดท้ายโอเค แม่งเอ้ย กูจนตายห่าเลยเจออย่างนี้ อันนี้สี่ร้อยแปดสิบใช่ไหม อันไหนคุ้มวะสี่ร้อยแปดสิบ อันนี้ดีกว่าร้อยยี่นะฮะ สอง สองโอเค อันนี้สี่ใบมา ชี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  โอ้โห ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย โอ้โห โอ้โห มันจะเกินไปแล้วนะ ว้า เปิดโอ้โห คนดูเหลือ rate เท่าไหร่หกใบโอ้เพชรกูจะหมดแล้ว เออจะลองให้เลยเด้อนาย อ้าวมา เหลือหกใบใช่ไหมหกใบหกใบ นี่สามร้อยไม่คุ้มเว้ย สามร้อยนี่อันนี้สี่ร้อยแปดสิบเฮ้ยหรือว่าจะคุ้มกว่าวะสี่ร้อยแปดสิบอันนี้ห้าใบนะ เอาไหนเอาไหนดี เออเอาอันนี้อันนี้สี่ร้อยแปดสิบ เดือนเดียวพอเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มัน อันนี้ดีกว่านะสามร้อยอะ เย่สี่ใบกูบอกเลยรอบนี้ต้องได้อะเหลือหกใบสุดท้ายอะแม่ง rate rate เจ็ดสิบหรือแปดสิบนะเอาจน max อะ โอ้โหออกจนสักที เฮ้ยมาแล้วจ้า แครอทโนตรึงแห่งเผ่ามิงเอออย่าให้ตอนกลางคืนนะตอนกลางคืนนี่แปลงร่างเป็นซูรอนใช่ไหมคนดูนะนี่เผ่ามิงโนตรึงขอถ่ายรูปหน่อยละกันยันห่างเงินชิบหายเลยคนดูผมบอกเลยนะโอ้โห เติมนี่อันนี้ผมเติมไปเพิ่มนะนี่ห้าร้อยเนี่ย แต่ฟ้า มา สู่วิธีการวิธีทางแห่งการทดลองเล่นดูสักหน่อยแล้วกันนะคนดูนะ อ่าเดี๋ยวเราไปทดลองเล่นกันดูนะครับมันมีให้ลองเล่นอยู่นะนี่อันนี้เป็น skill ใช่ไหม อันไหนใช้ skill ได้วะอันนี้บอส มาว่ามาว่าใช่อันนี้ไหมนี่ เออนี่นี่ทดสอบเล่นนะครับ นี่ เอาว่าเผ่ามิงโนตรึง เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับตัวนี้นะ ขอขอขอยืนหันหน้าหน่อยโอเค ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนคนดูถ่ายรูปไปทำคอนเทนต์ อ่าเผ่าลูนาเลียไม่ใช่ลูนาเลียเผ่ามิง มาทีนี้มันให้ต่อยปกติใช่ไหมคนดูนะ ให้ต่อยปกติเนาะ ล็อกเป้าก่อนเลย ต่อยปกติโอเคหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันรีใหม่ให้มันรีใหม่ ต่อยปกติเชดเอาว่าเอาว่านี่เนี่ยเขาบอกถึงจะจัด ยังไงต่อเหรอ skill แรกนะครับกดลงไปทีนึงเชด เขาเบาแล้วก็โอ้ skill หนึ่งได้รัวๆ skill หนึ่งแล้วก็เขาเบาโอเคโอเคเข้าใจแล้ว แล้วก็ skill สองมันจะมี skill พิเศษแยกออกมานะนี่คนดู อ๋อ skill สองช็อตช็อต เดี๋ยวกดค้างวะ อ๋อกดค้างได้ด้วยคนดูกดกดค้างได้นี่ แล้วก็เหยียบ เออสายฟ้าคนดูตึงๆนี่อันนี้ skill พิเศษนะครับโอไฮโอ แปลงร่างเป็นซูรอนนี่ เขาเหวาเขาเหวา เป็นร่างร่างผมจำชื่อไม่ได้โอ้พอพอพอเปลี่ยนร่างเสร็จปุ๊บนี่โหดจัดเลยนะนี่ โอ้โหดโหดเกินโหดเกิน เอาว่ะเอาว่ะคนดูอันนี้อะไร skill สองโอเคกระแทกช็อตนะฮะท่านผู้ชมนะ เออ กดค้างได้ด้วยนะ กดค้างได้ด้วยนะนี่คนดู โอ้กดค้างได้นะครับเวลาเราแปลงร่างแล้วนะคนดูนะ อันนี้ก็กดค้างได้เหมือนกันนะครับ skill สามเนี่ย ว้าวอันนี้ ulti เฮ้ย
どこに目をつけてるの？
เอาว่าเอาว่า โนโคเมลเจ้า เซรามูนโนตรึงเนี่ย เอ้ยเป็นไงล่ะหัวจะจานเลยคนเนอะ มาทีนี้ได้เปิดแล้วคนดูซับก่อนเลยผมไม่รู้ว่า damage มันเป็นมันเป็นตัวม่วงหรือเปล่าวะเมื่อกี้นี้ไม่ได้เช็คนะ damage ม่วงหรือ damage ส้มหรือ damage แดงอะไรผมยังไม่ได้ดูเลย นี่เป็นไงล่ะกดเนี่ยกดค้างได้นะ skill หนึ่งโอ้กดค้างเหมือนคาเวนดิสเลยแม่มันเอาโมเดลคาเวนดิสมาหรือเปล่าวะคนดู ที่แบบบีจิ๊ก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 บิงเนี่ย เออเอาว่าเอาว่า เออเดี๋ยวเราไปลอง พี วี พี ดูนะ นี่ ลอง พี วี พี ได้ได้ครับน้องๆจะได้รู้กันไปเลย อ้าว นี่เนี่ยครับสวยนี่กดค้างได้โอ้โดนเฉย นี่โกมูโกมูโน นี่เนี่ยครับสวย ผมจะ เหยียบครับสวยเหยียบหัว โอ้โคตรโหดคนดู โอ้โหโหโหดเกิน ติดสตันได้ด้วยนี่หว่าเมื่อกี้นี้คนดู เออ เออเออเออนี่แปลงร่างเป็นซูรอนก่อน แปลงร่าง กระต่ายพันดุ นี่แปลงร่างครับสวย เฮ้ยมันเรียกลงมาบ่อยจังมะ มันเรียกลงมาสองรอบแล้วนี่เฮ้ย ก็เวอร์ เออ อู้อู้อู้ มันมีระยะเวลาไหมเนี่ยแปลงร่างคนดูนะ โอ้ โหอันตีเลย จบจบเกมจ้า
どこに目をつけてるの？
อย่า เจเม เซรามูนเขาเอา เซรามูนเวอร์ชั่นไม่ตัดเล็บนะครับคนดู <laughs> เอ้ยโหดโหดคนดูนะ เออ มาเราจะมาสรุปให้ฟังกันเลยนะฮะท่านผู้ชมนะผมใช้อ่าเจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอใบเนี่ยไปอ่ะทั้งหมดอ่ะประมาณ ประมาณแปดสิบนะท่านผู้ชมนะแปดสิบกว่าๆนะครับอืมเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะใครใครไปขยันนับก็นับให้หน่อยนะครับ ผมใช้ไปแปดสิบอ่ะเกือบแปดสิบอ่ะคนดูเออนะก็หมดไปเยอะอยู่อันนี้คือเติมเพิ่มนะฮะอืมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเออมันเป็นมันเป็น damage ฟ้าเหรอไม่ใช่ damage ฟ้านี่มันเป็นสีอะไรอ่ะใครรู้ช่วยบอกทีนะครับตัวนี้นะผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับดาวมง damage จะก็ดูไง damage ฟง damage ฟ้านะคนดูนะเออเปลี่ยนตัวก่อนละกันนะก็ประมาณนี้ละกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path เนาะสำหรับใครที่กำลังหาเกมเล่นอยู่นะครับก็ไปเอ่อโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมทำวิธีสอนลงไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเออลืมบอกเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาแบบว่ารหัสเล่นนะอืม ก็ไปหากันได้นะในกลุ่มอ่า One One Piece Fighting Path Thailand นะท่านผู้ชมนะนี่เป็นกลุ่มที่ที่ผมรู้จักมานะครับก็แอดมินเขารู้จักกับผมเนาะท่านผู้ชมไม่ใช่แอดมินเขารู้จักกับผมผมนะไป คุยกับเขาบ่อยนะครับเป็นคนทำคอนเทนต์เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะยังไงก็สำหรับใครที่อยากจะไปเติมเกมนี้นะครับก็ไปเติมกันได้เลยนะท่านผู้ชมนะเออไม่ใช่ไปเติมกันได้ไปสำหรับใครที่หารหัสเกมนี้มาเล่นนะก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับในในในเว็บนี้นะท่านผู้ชมนะก็ไปไปหากันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเพิร์ตังร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย